บอกไม่ขายอะไรแล้วนะ
เขาไม่ขายแล้วพ่อ
พ่อ หนูไม่ขายอะไรแล้วนะ
ไม่ขาย
เพราะว่ากีตาร์พ่อนั้นมีค่าต้องเก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานดู ห้ามขายเราไม่ได้มีไว้ขายนะพ่อ
อืม
ของทุกชิ้นของพ่อเก็บเอาไว้
ถ้ามิวสิกเนี่ย ได้ที่สวยแพง
เออเก็บเอาไว้ไม่ได้เลยหนูไม่ขายนะ
บ้านพ่อไม่
คนที่มาเอาไปตอนพ่อป่วยเดี๋ยวหนูจะไปตามซื้อกลับมาให้หมดเลยนะไม่ขาย เนาะ
เนี่ยเรื่องเงินหนูบอกเขาเนี่ย
เออห้ามขาย
ตัวที่
แล้ววันนี้ไปไหนต่อเนี่ย
เงินพ่อให้เงินไปเท่าไหร่พ่อบอกว่าพี่ให้ให้พี่ไปพันหนึ่ง
ไอ้ตัวที่ขายไม่ยอมเลยแล้วสภาพมันไม่ไหวแล้ว
ไม่พ่อ
ที่พ่อขายไป
หนูอยากได้เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นกีตาร์ที่อยู่กับพ่อมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยอะเป็นซากอันนั้นน่ะที่หัวตัดอะ
อ๋อ
หาที่ไหนไม่มีเลยนะ เอากลับคืนมานะ
ห้ามเอาดิ
อะไรกิบสันหนูอะหนูเนี่ย
กิฟสันหนูยังอยู่
เก็บไว้อย่าง
ฮะ
เก็บ
ดี
ก็อันนั้นเหรอ
ไว้อย่างดีอยู่ในห้องแม่เนาะ
ตรงนั้นมีรปภยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีรปภเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมง
อันที่ขายไปตรงนี้
พ่อคันมาก
พัน